อ่ะเดี๋ยวลองเกลี่ยๆเนื้อมีความเบานะ อุ้ยเนื้อเบามาก ฮึบ เธอดูดิรอยมันจางไปเยอะมากเลยเนี่ย เข้าใจแล้วว่าทำไมมันเป็นกระแส สวัสดีค่ะ ก็มากันแล้วนะคะกับรองพื้นที่กำลังเป็นกระแสมากๆในช่วงนี้นะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ รองพื้นฝาแดงนะคะผมอ่ะให้ดูตัวแพ็กเกจกันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ชื่อเต็มๆก็คือ L'oreal Paris INFAILLIBLE FRESH WEAR Foundation นะคะ สีที่ knack ตำมานะ ก็จะเป็นสีเบอร์ 250 ค่ะ นี่สีเขาจะอยู่ตรงฝาด้านบนตรงนี้นะคะ ก็อันนี้แอบลุ้นมากๆว่ามันจะเข้ากับผิว knack ไหมเพราะว่า knack ยังไม่เคยไปสวอชสีจริงๆนะคะ ว่าแบบเฮ้ยสีมันประมาณไหน อันนี้คือกะเอาล้วนๆดูรีวิวดูสวอชแล้วก็อ่ะฉันเลือกสีนี้นะคะ มาลุ้นกันว่ามันจะแมทช์กับผิว knack ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ารองพื้นตัวนี้ใช้แล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ มาแกะลองมาพร้อมกันนะคะ โอ้ยตื่นเต้นกระเฉดสี หุย บีบมาแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะเหลวอยู่นะ อาจจะไม่ได้ไหลเป็นน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเนื้อครีมเข้มข้นอะ โอ้ น่าจะมีน้ำหอมปะเหมือนได้กลิ่นหอมมาเลยอะอ่ะเดี๋ยวลองกรีดเลย เนื้อมีความเบานะ อุ้ยเนื้อเบามาก ส่วนเฉดสีให้ดูกันใกล้ๆนะสีเข้มอยู่นะทุกคนเนี่ย แล้วก็มีความติดส้มนิดนึงเนี่ยเห็นเส้นแบ่งหน่อยไหม ไม่แน่ใจว่าแสงในวันนี้มันโอเคไหม เพราะว่าช่วงเนี้ยฟ้าค่อนข้างที่จะคลึ้มนะคะ โอเค แล้วก็มีอันนี้ด้วยลืมเมาส์ อุปกรณ์ที่ได้แถมมานะคะ ไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นแถมแปรงเนี่ยมันจะมีตลอดไหม แต่ว่าเราสั่งแล้วเราก็ได้สิ่งนี้มาด้วยจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปลงรองพื้นที่หน้าเมาส์มอยก่อนว่ารองพื้นตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าอะไรนะคะ ขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นรองพื้นผสมสารป้องกันแดด SPF 25 นะ ติดทนยาวนานถึง 32 ชั่วโมงค่ะ สูตรกันน้ำกันเหงื่อนะคะ เนื้อบางเบาสบายผิว มาพร้อมวิตามินซีนะที่ช่วยปรับให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิว แล้วก็ตัวนี้ไม่อุดตันรูขุมขนค่ะ ซึ่งในส่วนของคำเคลมติดทนถึง 32 ชั่วโมง โหยคนเรามาจะ แต่งหน้าเกิน1วันแบบอุ้ยวันครึ่งเลยเหรอแบบ เราคงไม่ทดสอบให้ขนาดนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาในเวว่าตัวแทนของคนหน้ามัน ทุกคนที่ดูช่อง knack เป็นประจำจะรู้ว่าเนี่ยหน้ามันสุดๆ มาค่ะซูมเข้ามา บีบรองพื้นใส่ฝานี้แล้วกัน อ่ะ knack บีบมารองพื้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเหลวนะเนี่ย ก็ขอใช้แปรงที่เขาแถมมาให้เลยแล้วกันนะจ๊ะ ฮึบ ฉันว่าฉันก็เลือกเฉดสีแม่นอยู่เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะ drop ลงเยอะไหมนะคะหรือว่ามีแบบอาการเข้มจนหมองเลยหรือเปล่าหรือว่าก็แค่แบบว่าเซตตัวแล้วเข้มขึ้นมานิดหน่อยนะคะตามปกติของรองพื้นทั่วไป อุ้ยแต่แบบเนื้อเกลี่ยง่ายมากอะเป็นรองพื้นที่ใช้แปรงแล้ว work นะคะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะที่เป็นรอยสิวนะเห็นปะรอยสิวเข้มๆเดี๋ยวลองบิวเพิ่มโอ้ยเส้นผมอะไรเนี่ยโชว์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  มันพอได้อยู่ไหม คือแนก็มองเห็นไม่ค่อยถนัดว่ามันอยู่ด้านข้างแบบตาฉันเหล่ไม่รู้จะเหล่ยังไงแล้วอ่ะทุกคนช่วยดูหน่อยว่ามันปกปิดได้ดีไหม <laughs> โอเคไหมอันนี้คือแบบว่ามีแบบบิวบิวหน่อยรอยนี้รอยนี้ ไหนดูสิจ๊ะแล้วก็แบ่งมาตรงนี้ด้วย ตรงไหนรอยเยอะๆก็แบ่งแบ่งแบ่ง โชว์โชว์เพิ่มเธอดูดิรอยมันจางไปเยอะมากเลยเนี่ย แล้วเฉดสี เอ้ยภูมิใจแล้วแปรงที่เขาแถมมาให้อ่ะเอ้ยนึกว่ามันก็แบบโอเคดีมากๆอ่ะใช้คู่กับรองพื้นเขาแล้วค่อนข้างที่จะ work เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวฝั่งนี้แน็กขอใช้แปรงเกลี่ยไปนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใช้พัฟ cushion ในการตบนะคะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง เกลี่ยได้ประมาณนี้ ไปพัฟ cushion ตบ พัฟที่แน็กใช้คือเป็นพัฟเปล่านะคะ แค่เราตบให้เนื้อมันมีความแบบฟึบเข้าไปในผิวแล้วก็เกลี่ยให้มันเรียบเนียนนะคะ และในส่วนของการ oxidize นะคะมาดูกันว่าเขาอ่ะจะเข้มขึ้นมาเยอะไหมก็เห็นไหมอันนี้คือสีรองพื้นที่เราทาไปต้นคลิป เดี๋ยวลอง ชืบบีบทับให้ดูนิดนึง อ่ะ ประมาณนึงนะประมาณนึง แต่แน็กถือว่าค่อนข้างปกตินะคะรองพื้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวต้องรอให้เขาเซตตัวแป๊บนึงสัก 1-2 นาทีก็จะมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะนี่พอผ่านไปแป๊บเดียวเองนะคะทุกคนเห็นปะสีเขาก็จะเริ่มกลืนใกล้กันแล้วนะคะคือมันเห็นเลยว่าอ่ะโอเคมันเข้มขึ้นนะเราจะได้แต่งหน้าถูกอะถูกว่าตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วมันแบบประมาณไหนนะคะลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะทั้งสองฝั่ง จากสัมผัสเนี่ยนะว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะแมทนะไม่ได้เป็นเนื้อฉ่ำๆเฉอะๆแฉะๆนะจ๊ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือ complete look ของเรานะคะในส่วนของกิจกรรมเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ที่คิดไว้ก็คิดว่าน่าจะไปเดินออกกำลังกายแหละเนาะซึ่งก็จะต้องมีการเปลี่ยนลุคนิดนึงนะคะเพื่อความทะแมงเครื่องประดับอย่างเงี้ยอาจจะต้องเอาออกเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นนี่ด้วยผมก็ต้องรวบนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาสวยก่อนเธอดูดิแบบ นี่คือพยายามแต่งให้มันดูมีความแบบว่ายังไง relate กันไหมเฮ้ย ได้เลยนะคะได้เลยอ่ะไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตผิวหน้ากันนะคะหลังจากที่ผ่านไปแล้ว3ชั่วโมงแล้วก็6ชั่วโมงค่ะ
바닥을 뚫고 저 지하까지.
ก็ค่อนข้างเปลี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีคนเลยอะ Hi girl ดูเป็นสาว healthy ปะแต่คือนานๆทีมาเดินอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดินไม่ได้เดินมาหลายเดือนแล้วอะ โอ้ยสภาพ ไม่ได้ออกกำลังกายนาน ผมเริ่มคลายแล้วปะ น่าจะเปียกแหละ คืออากาศประเทศไทยมันชื้นนะเธอ เอาอะไรมาอยู่ทรงอะมุมกล้องจะแปลกๆนิดนึงนะคะ พอดีว่าไม่มีที่ตั้งกล้องบนรถ ขอซับมันก่อน3 ชั่วโมงละ3 ชั่วโมงแรกจ้า ความมันประมาณนี้ ก็กลับกันมาที่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว6 ชั่วโมงค่ะ เรามาดูกันในส่วนของความมัน คือตอนเนี้ยเฮ้ย มันเริ่มแวววาวตามปกติแล้วนะ คือตอนแรกอะเราคิดไว้ว่าตอนนี้คุมมันได้ดีเลยนะ เพราะว่า3 ชั่วโมงแรกที่เราซับมันไปอะความมันมันค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแบบเอ้ยเหมือนกลับมาเป็น normal ของเรานะจ๊ะ แต่ก็ไว้ว่ากันอีกทีนึงตอนที่ซับหน้าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นแค่ reflect ของรองพื้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นในส่วนของความติดทน โดยภาพรวมอะยังเห็นเลยว่า makeup ยังอยู่ที่หน้านะคะ แต่ถามว่ามันมีหลุดบ้างไหมอะตรงนี้อาจจะแบบเห็นรอยขึ้นมาหน่อยๆนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังปกปิดดีอยู่นะคะ ตรงจมูกก็มีหลุดๆแหละ เพราะว่าจมูกเนี่ยจะมันที่สุดนะคะ มีตรงนี้นิดนึงเป็นรอยขาแว่น <laughs> ไม่เกี่ยวอะไร อ่ะข้างจมูกไม่ตกร่องไม่เป็นเส้นนะทุกคน แล้วก็ ไม่เป็นคราบนะโดยภาพรวมก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปซับหน้าให้เสร็จนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปสรุปกันจ้า แล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะคะ ลืมพูดถึงไปเลยว่ามันก็แอบหลุดๆนะ เนี่ยคืออยากจะใส่ footage ก็ใส่ไปเลย มาค่ะก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกแพ็กเกจนะคะ ก็เป็นขวดแก้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาเท่าไหร่นะ แต่ว่าดูดีดูแพงมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นฝาปั๊มใช้งานง่ายค่ะ แต่มันจะมีตรงนี้ที่ขอพูดถึงหน่อย จริงๆมันไม่ใช่ point หลักอะไรหรอก แต่ว่าตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงข้อมูลที่เขาแปะมาให้นะคะทุกคนมันจะเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมเวลาที่แกะใช้นะคะ knack จะชอบเอาพวกคัตเตอร์อะไรเงี้ยมากรีดมันจะได้ดึงออกได้นะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้คัตเตอร์กรีดก็คือต้องอย่างเงี้ยฉีกออกมาใช่ปะแล้วเราถึงจะเปิดฝาได้ ซึ่งมันฉีกยากเห็นไหมฉีกแล้วมันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วมันไม่สวย อันนี้คือไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ต่อมาค่ะเป็นในส่วนของเนื้อรองพื้นที่พูดเลยว่าชอบมาก คือเนื้อรองพื้นดีมาก คือมันแบบมีความเบาสบายผิวนะคะ เกลี่ยง่าย แต่ ปกปิดได้ คือมันบิวกันปกปิดได้ถึงแม้ว่ามันจะเบานะคะ คือมันไม่ได้เป็นเนื้อรองพื้นที่มีความหนาความตึบอะแต่ pigment มันแบบมันเจ้มจ้นอะมันสามารถที่จะปกปิดพวกรอยสิวรอยดำได้นะคะ แล้วก็เฉดสีเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นภาพเปรียบเทียบเฉดสีนะคะ กับรองพื้นตัวอื่นที่ knack ใช้เป็นประจำละกันนะว่ามันประมาณไหน ซึ่งอ่ะโดยภาพรวมก็ยังไงคะ รอดสิคะคือสีมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับรองพื้นตัวที่ knack มีเนาะจะนี้ก็แค่แบบว่าของ Maybelline 190 ที่แบบว่าออกโทนเหลืองแบบชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งใครที่คาดหวังความเหลืองมากๆแบบเบอร์นั้นเนี่ยอาจจะต้องมองดูเป็นสีอื่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของการคุมความมันที่ตอนแรกเรายังเอ๊ะยังไงจะคุมหรือไม่คุมมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ก็คือ1แผ่นกับอีกนิดนึงนะคะ เฮ้ยคุณแม่อ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยช่องของเรานะคะโดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่1แผ่นกับอีกประมาณเนี้ยครึ่งหนึ่งอันนี้คือถือว่าปกติแต่ว่าถ้าไม่คุมมันเลยถึง2แผ่นก็มีค่ะแต่ว่ารอบนี้มาประมาณนี้ถือว่าคุมมันได้ดีแต่ <laughs> เบรกหัวทิ่มเลยว่าต้องทดไว้ในใจหน่อยละกันว่าวันนี้ไม่มีแดดนะคะ knack แทบจะไม่เจอแดดเลยค่ะทุกคนมันอาจจะแบบมีในเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะที่เป็นปัจจัยอะไรเงี้ยทดไว้ในใจหน่อยละกันไม่อยากออกตัวแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยภาพรวมก็ดีนะวันนี้ดีเลยนะคะแล้วเราก็ไปออกกำลังกายมาด้วยคุณน้า แล้วมาในส่วนของความติดทนอันนี้เราให้แบบกลางๆละกันเรายังรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวมากแต่ว่าไม่ได้แย่นะคะฉะนั้นสรุปโดยรวมก็คือ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันเป็นกระแสนะคะแบบหลายๆคนชมก็คือมันดีจริงนะความรู้สึกแรกที่เราใช้เนี่ยเรารู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบนะคะฉะนั้นก็ใครที่เคยลองใช้ตัวนี้นะคะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็มาแชร์กันได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยผลลัพธ์ไม่เหมือนกันประสบการณ์ไม่เหมือนกันผิวก็ไม่เหมือนกันนะคะอ่ะยังไงใครที่สนใจเนาะไปลองหาดูรีวิวท่านอื่นๆได้นะคะแล้วก็ในส่วนของราคาอันนี้ลืมพูดถึงไปเลยก็คือราคาเต็มถ้าจะไม่ผิดนะประมาณ549 บาทนะคะซึ่ง knack มั่นใจเชื่อในฝีมือของทุกคนว่า มันสามารถหาได้ถูกกว่านี้แหละแบบพวกคนลดอะไรเงี้ยลองไปหาดูลองหาดูหรือว่าถ้าใครที่ฉันไม่แคร์ฉันจ่ายเต็มได้อยู่แล้วก็จัดได้เลยเพราะว่าราคาเท่านี้กับคุณภาพเท่านี้มันก็ไปด้วยกันมันก็ดีนะคะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะและมีถึง12เฉดสีไปเลือกสีกันเลยจ้ะว่าตัวเองเนี่ยจะเหมาะกับสีไหนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีแต่เพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยชอบคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์เป็นใจให้กันหน่อยนะคือไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจชั้นดีมากๆเลยสำหรับครีเอเตอร์นะคะทุกคนแล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์อะไรนะคะอยากจะมา request นะคะหรือว่ามีคำถามนะก็มาเมาท์มอยกันที่ได้ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย